สวัสดีครับ สวัสดี วันเริ่มต้นทำงาน วันจันทร์ที่สดใสหลังจากที่เมื่อวานฝน ตกลงมา พอสมควร ที่ไหนตกกันบ้างเนาะ แถวบ้านเราก็ตกพอหอมปากหอมคอ ถนนพอเปียก ตกเมื่อช่วงบ่ายช่วงเย็นนะ เดินทางกันปลอดภัยดีอยู่นะ ที่ทำงานกันหรือยังล่ะ น่าจะเริ่มทำงานกันแล้ววันนี้วันจันทร์ ฟ้าหลังฝนถนนหลังสงกรานต์ก็ประมาณนี้แหละ แถวบ้านเรา เช้าๆก็จะสดใสนิดนึง บ่ายนี้น่าจะมีฝนอีกรอบหนึ่งมั้ง พยากรณ์เขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวก็รู้ตอนบ่ายก็รู้แล้ว ถูกหวยรวยเบอร์กันเปล่าล่ะ เสียดาย เราไม่ได้ซื้อ ปกติถ้าเข้ามาขายถึงหน้าบ้านก็จะซื้ออยู่นะ มาป่ะไม่รู้ว่าเราไม่อยู่บ้าน อาจจะมาอยู่มั้งแต่เราไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้ซื้อ นี่เริ่มต้นถ่าย แถวบ้านเราเลยนะเนี่ย ริมคลองบายพาส คลองภักดีรำไพ ตื่นมาเห็นมีแสงแดด เอาซะหน่อยหนึ่งบรรยากาศ จันทบุรีบ้านเรา บรรยากาศฟ้าหลังฝนถนนหลังสงกรานต์ สงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นนะจันทบุรี ก็ไม่ให้เล่น จริงๆแล้วจันทบุรีเขาจะเล่นน้ำกลางคืนวันที่สิบสอง แล้วก็กลางวันวันที่สิบสาม แต่ก็ไม่ได้เล่นมาสองปี สามปีเนาะ สามสองปีสามปีจำไม่ได้ เงียบเหงานะคน คนตามห้องแถว หรือคนงานก่อสร้าง ตามไร่พักที่พัก เหมือนเขาจะกลับบ้านกันนะเงียบเหงาเลย เช้านี้ก็ยังไม่เห็นมากันหรือยังก็ไม่รู้ เริ่มต้นทำงานกันแล้ววันนี้ ส่วนหนึ่งก็ยัง มาไม่ถึง ตกค้างกัน ตกค้างตกรถกันหรือไม่เนี่ย เมื่อวานดูข่าวแถวปากช่อง ถนนมิตรภาพฝนตกเหรอ ตอนนั้นรถเยอะอยู่แล้วเนาะ ปากช่องถนนมิตรภาพ แล้วก็อีกเส้นถนนสามศูนย์สี่ ถนนสายตะวันออก โคราชนะ ตรงนั้นก็ถนนเส้นนั้นก็รถเยอะอยู่แล้ว อีกเส้นหนึ่งก็เยอะอีกเส้นหนึ่งที่ <coughs> เส้นถนนคลองหาด เอ้ยไม่ใช่ถนนคลองหาดเขาเรียกถนนอะไรนะเส้นนี้ ถนน โนนดินแดงที่เชื่อมต่อกับ สระแก้ว มาทาง สระแก้วมาทาง ทางจันทร์เนี่ย ถนนเส้นนี้มันก็เป็นทางลัดอีกเส้นหนึ่งนะแต่มันเป็นทาง ทางสองเลนแล้วก็ทางชายแดนด้วย รถก็เยอะทุกปีนะ แต่ปีนี้เราไม่ได้ผ่านตรงนี้เลยอะถนนเส้นนี้ เราไม่รู้ว่ารถเยอะไหมอะ แต่ก็น่าจะเยอะอยู่ว่าทุกปีเยอะติด ติดแล้วติดอีกอะช่องเขาตะโกโนนดินแดงนะอย่างติดเลย ไม่มีอะไรมากวันนี้ชมบรรยากาศริมคลองภักดีรำไพบ้านเรา ชมกันเพลินๆไปเรื่อยๆเนาะ เสาไฟฟ้าแรงสูง ไฟฟ้าแรงสูงสูงแบบสูงมากกันนะสูง กี่โวลต์ก็ไม่รู้อะ ที่ ที่จะเอามาลง ลงใช้งานตรงเซ็นทรัลนะ กำลังติดตั้งเสาส่วนสายไฟกำลังเร่งรีบ เซ็นทรัลเขาก็เร่งรีบนะ ไฟฟ้าเขาก็เตรียม กำลังไฟของเขาเต็มที่ เขาไม่เข้าตรงนั้นนะเนี่ยบางที ไฟฟ้าแรงสูงมันมาจากถนนสุขุมวิท แล้วก็ผ่านเซ็นทรัลมานะแต่แต่เขาไม่ลงตรงนั้นก็อ้อมมาทางถนนยานวิโรจน์แล้วเข้าทางเกาะขวางแถวบ้านเรา แล้วก็มาออก แถวนี้แล้วแล้วก็ แล้วก็จะมาทางริมคลองภักดีรำไพเนี่ย อ้อมมาด้านนี้ เสาไฟฟ้าก็วาง ทำงานไม่มีวันหยุดนะเนี่ยไฟฟ้าช่วงนี้ ไปทีไรก็เห็นก็ทำงานกัน เรามาอยู่บ้านแถวนี้อยู่ เรามาอยู่บ้านอยู่สองวัน ไม่รู้ทำงานกันปะ เซ็นทรัลก็ ไปไกลแล้วนะ ทำไปได้เยอะแล้ว เมื่อเช้านี่ ขี่รถออกมาช่องนี้ไปจ๊ะเอ๋กับคนงาน ชุดหนึ่ง ชุดเสื้อเหลือง คนงานเขาก็มีหลายกลุ่มหลายชุดเนาะแต่เมื่อเช้าเจอชุดเสื้อเหลือง แผนกอะไรก็ไม่รู้อะ ซ้ายมือเนี่ย ใกล้เสร็จแล้ว เราไม่รู้ข้อมูลว่าเขาจะ เสร็จเมื่อไร เราก็ดูตาม สายตาที่เห็นนี่แหละ ออกมาจะเอกับคนงานพอดี ชุดเสื้อเหลือง กำลังมาทำงานที่เซ็นทรัล ซ้ายมือ เราก็จะไม่เข้าเมืองไม่เข้าไม่เข้าเมืองไม่ออกเมืองก็คือจะขี่ริมคลอง ของภักดีลำไพนี่แหละ จะเข้าช่องนี้ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ด่านนี้ก็ยังไม่เคยมาสักทีเลย น้ำขังเลยนะฝนตก ฝนตกเมื่อวานเย็น ถนนริมคลองช่วงนี้จริงๆเรา เราเคยมาครั้งหนึ่งตอนสร้างเสร็จใหม่ๆนานมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้มาอีกเลย มาครั้งแรกเจอหมา เจอเจ้าที่ เจอหมาไล่ ตอนนั้นขี่จักรยานนะ ขี่จักรยานแล้วหมาไล่ก็เลยไม่ไม่ได้มาอีกเลย วันนี้ขี่มอไซค์ ไม่รู้หมาตัวเดิมเปล่ามันก็มาดมๆขาอยู่นะ แต่เราแกล้งไม่สนใจทำใจดีสู้หมา <laughs> บรรยากาศริมคลองก็จะประมาณนี้แหละ มุ่งหน้าไปทางต้นน้ำ ต้นแม่น้ำจันทบุรี ไม่ใช่ต้นแม่น้ำจันทบุรีต้น ต้นคลองอะนะต้นคลองสายนี้ ก็คือแยกมาจากแม่น้ำจันทบุรี เช้าๆนี่ ดูแล้วไม่น่าจะมีฝน แต่พยากรณ์ บอกว่าตอนบ่ายอาจจะมีฝนฟ้าคะนอง อาจจะเลยก็ได้ เลยไปตกทะเล ไปตกภูเขาก็ได้ เพราะที่เราอยู่นี่ก็คือด้านหน้า ด้านที่ตะวันออกนี่ก็ภูเขาสบาบ ที่ใต้ก็ทะเล อาจจะตกภูเขาก็ตกทะเล ฝนฝนหน้าร้อนหน้าแล้งนี่ ก็จะมีพายุด้วยนะมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เวลาพายุมาทีเนี่ยชาวสวนทุเรียน อยากจะร้องไห้ ทุเรียนช่วงนี้เขาก็กำลัง กำลังตัดทุเรียนไปบางสวนก็กำลังจะตัดอย่างเงี้ย สวนที่กำลังจะตัดเนี่ยโอ้เหลือสิบวันห้าวันอย่างเงี้ยโอ้โห เจอพายุเข้าไปก็ โค่นไปยี่สิบสามสิบต้น อยากร้องไห้เลย ทุเรียนต้นหนึ่งนี่ ปีหนึ่งจะให้ลูกประมาณ แต่คิดราคาท้องตลาดทุกวันนี้ก็ประมาณอย่างน้อยก็ สามหมื่นขึ้นนะถ้าเป็นหมอนทองนะ ปีหนึ่งต่อต้นต้น ต้นที่เป็นสาวแล้วเนี่ยนะต้นที่พร้อมมีลูกเนี่ย สี่หมื่นห้าหมื่นนะ ต้นไหนที่แข็งแรงต้นใหญ่ๆหน่อยเขาก็จะไว้ลูกที่ว่า ได้ถึงห้าหมื่นนะ ตามราคาทุเรียนท้องตลาด แต่เฉลี่ยแต่เฉลี่ยแล้วอย่างน้อยต้องมี สามสี่หมื่น เฉลี่ยราคาต่ำๆไว้ก่อนนะประมาณ สามหมื่นสี่หมื่น ห้าหมื่น ถนนเส้นนี้ข้างหน้านี้ ถนนที่มาจากแมคโครนะ มาจากพับพามาจากแมคโคร เข้าตัวเมืองจันทร์ เข้าตัวเมืองจันทร์ด้านสถานีตำรวจนั่นแหละ แต่เราก็จะไปไปบนถนนเราจะเลาะเข้าตามริมคลองเหมือนเดิม เพื่อจะออก ชมบรรยากาศริมริมคลองไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนเคยมาเห็นสวนทุเรียนด้วยแถวแถวริมคลองเนี่ย แต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนไม่รู้ ตอนตอนมานี่ก็ตอนทุเรียนปลูกใหม่ๆนะ ที่ก็ผ่านมาห้าหกปีแล้วมั้ง ป่านนี้ไม่รู้ให้ลูกหรือยังอยู่ตรงไหนก็ยังจำไม่ได้เลย แถว แถวนี้คือด้านหลัง ใกล้ๆโรงเรียนลาซานนะเนี่ย โรงเรียนลาซานนี่มันเป็นโรงเรียน เอกชน มันเป็นโรงเรียนในเครือของโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ นักเรียนก็เยอะอยู่นะ ถ้าเราวิ่งบนถนนเมื่อกี้ที่เราผ่านมานะ ก็จะได้ผ่านโรงเรียนแต่เราแต่เราไม่ได้วิ่งบนถนนเราข้ามถนนมาฝั่งนี้ สวัสดีครับ